เห็นหนาเราเด้อ
มันก็ต้องแต่ว่าเงยหน้าขึ้นเห็นแกพอดีก็มันเสด็จ
เงยหน้าขึ้นเห็นเราประมาณวิหนึ่งเพราะว่ามันรีได้ ถ้าไปตาตามันบ่ได้นะ
เอา
เอาเด้อ ตาเอาละบ่3 2 1เอาบ่เอาจะถอดใดเปิดน้ำบ่
เอา
3 2 1ได้
บ่เป็นได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เอากระดาษทิชชู่มาให้เราหน่อย
ฮาเลย
มันก็บ่เสด็จวะ
ได้ห่วยพึ่งได้มันพึ่งได้มันสะดุ้งได้
ถูกก็บ่เสด็จ บ่ เอ็ดดี้มีบ่เสด็จเว้ย
ได้อยู่ห่วย
โอ้
มันไม่เป็นฝอยอ่ะ
รีเอารีเอา ได้ เนี่ยได้ ผมรีได้อยู่ ทายไปสองอันผมรีเบิดอ่ะ
เดี๋ยว ขอไหมขอไหม หนึ่งเอ็ดดี้บ่เสด็จสองนุ่มโจต้องก้มกว่านี้ อันนี้
ใช่
ขอไหมขอไหมเอาตอนเช็ดทิชชู่ให้แก้บาดเนี่ยเอาไหม
เหนียวตุยตุยไปละหัวเหลียงเบิด
เดี๋ยวให้เห็นเอาหัวข้างหลัง
ใกล้นะ
โอ้เปียก
ใกล้ๆนะเอาหน้าใกล้ๆกันนะ บ่มันไกลโพดอยู่ประมาณเข้ามาอีกหน้า
เอ็ดดูไก่ตกน้
ครับ เอาหัวแบบที่จุ่มกันน่ะได้บ่
จากนี้สูสิมาตื่นแมงอย่างหนักอยู่รับกัน
ใกล้ๆเลย เอากระคลิปปัญญาอ่อนเนาะเอาใกล้ๆกันเลยมันจังงามมันไกลโพด ใกล้ๆกัน ใกล้กันนี่ได้บ่ ประมาณนี้เด้อ
ตื่นเด้อ
เจ้าก็เสด็จไงการหลุดออกเฟรมไปเลยนะ
เมื่อกี้บ่เสด็จเมื่อกี้เจ้าบ่เสด็จไงมันเลยบ่ตื่น
3 2 1
ให้มันเห็นกระดูกดีกว่าเมื่อกี้มันบ่เห็นกระดูกเอาทำนี่ก็ได้
เออ
เนี่ย
3 2เอาระบบ
แล้วก็อู้อู้ออก
ก้มลงไปอีกนะประมาณนี้แหละ3 2 1 เอาระบบ
ตรงนี้ ตรงนี้
3 2 1
มา โอ้เอาไหม
กวดน้ำคนเลย
หนึ่งสองสามเอา เอาคือ
บอกคือมันปวดแบบดอกนั่นละ
เอาไหมเอาไหม
พูดขนาดกูเลยพูด เอาละถึงไหลหรอกคือว่าล่ะ
3 2 1
ตื่นเด้อเอาแค่ปะเนี่ยเอา น้ำมา
3 2 1 เออ ผมก็ดอกแรกเลย
เอาแค่ปะเนี่ยเอา น้ำมา
3 2 1ได้อยู่ มันห้าอยู่แล้วล่ะคนเบิ่งหลายเทื่อก็ต้องเอาเงา
ได้ไหม
เร่งสปีด
วะผมตัววะ
สปีดตอนพุ่ง
หนึ่งสองสามเอา บ่ได้ว่ะ สู่แรกบ่ได้ก็
อันแรกก็ได้แต่ว่าแค่เราหงายหน่อยซื่อๆ ห่วย
แม่นๆ
อันแรกก็ยังว่า
อันนี้อันแรก
อันแรกอันนั้นอีก เออ นี่แหละ เนี่ย คือหัวก็ยังว่า อันแรกอัน
ก็อมพอดีนะ
กระดูกข้ามปากอีก
ได้ ได้ บ่แม่นแต่ติดหน้าดอก อาจจะค่อยสมัครใส่หยังก็ได้นะ
เออ
เอา จัดมาเลย มันตรงนี้ฮะ อีกแล้วติ อีกแล้วติ
เบิดปี
กินง่ายๆ ทั้งนี้เดี๋ยวมากินยากเลย
อีกแล้วครับ อันนี้คือเบื้องหลังคลิปหนุ่มโจเฮฮานะครับ ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ช่องพี่สอง JO1 Official ครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ